อ้าว อันนี้เราจูเนียร์ ไป แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้าวคุณยุ่ง
เป็นไง เกรซรับเชิญที่บอกมาวันนี้ไง
นี่ เกสรับเชิญที่บอกว่าเป็น
ผู้หญิงผิวสีแทน
สาวสวยผิวสีแทน่
ใช
เฟียงด้วยลูกบอลเลยนะฮะของใครทำไมมานั่งจับให้เขาอย่างนี้ล่ะ
ชูก้าไง
โอ้ย
เนี่ยแหละอยากได้บอลอยากได้บอล
อ๋อ นี่เหรอชูก้าที่พูดถึงนะฮะ
ใช่เนี่ยแหละชูก้า วันนี้อุตส่าห์ไป makeover ความงาม
โอ้ ทำอะไรได้มั่งทำอะไรได้มั่ง
ชูก้าเหรอ
ครับผมทำอะไรได้มั่ง
อ่ะนั่งลูกนั่งนั่ง
อะไรเรา
เขาอยากได้บอล
อยากได้บอลนะฮะ
ค่ะ ไม่อีกอย่างหนึงเขาอยาก high five กับคุณด้วย
ไฮไฟยังไงครับโอ้ย
โอ้โห เป็นไงล่ะหมาหรืองู
เฮ้ย เฮ้ยกินไม่ได้ไม่ใช่ส้มโอ ไม่ใช่ส้มเช้ง ไฮไฟ
High five ขอมือขอมือ
ไฮไฟไฮไฟ ไฮไฟเอออ๋ออย่างนี้เหรอฮะ
เป็นไง ใช่
ไฮไฟได้กี่ข้างไฮไฟ ไฮไฟ ไฮไฟนี่ข้างนี้
เย็นไปแล้วค่ะ
นะข้างนี้นะไฮไฟอ่า แต่หน้าแต่หน้าแต่หน้า แต่หน้า แต่หน้าแต่หน้า
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มากครับผมเป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่อะไรอะไรอะเขากัดไหมไม่นะไม่นะ เอ้ยไม่นะเอออยากเล่นด้วยนะมานี่เราจูเนียร์มาแบ่งเขาเล่นแล้ว
อ่ะวันนี้คุณเดินไปเดิน
มานี่ มานี่
survey ยังคุณที่ OZONO เนี่ย
ยังเลยยังเลยนะเพิ่งได้เดินเข้ามาที่นี่เลยนะเดี๋ยวต้องไปเดินล่อนแป๊บหนึ่งก่อนจะ
ยัง ไหม
survey ไปกินข้าวก่อนนะแม่
ร้านนี้ปะ
เนี่ยกินได้เหรอ
ร้านนี้
นี่กินได้เหรอ
ร้านโนบุเป็นอาหารเกาหลี
ครับผม
ร้านละ
เราไปเลยนะร้านโนบุ
คุณเดินเข้าไปถามเขาก่อนได้ไหมว่าเอาเนี่ย
สุนัขเข้าได้หรือเปล่า
เข้าได้เปล่า
เอาเหรอแต่เขาบอกที่นี่เข้าได้หมดทุกร้านไม่ใช่เหรอแต่เดี๋ยวเราลองใช้ทำทำทำดูก่อนแล้วกัน
เหรอแหมคุณบางครั้งใช่ใช่เราต้องลองถามเพราะว่าบางที่อาจจะแบบเข้าได้เฉพาะข้างในข้างนอกอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยหรือตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเงี้ยเหมือนที่เราเคยเจอไง
ทำดูก่อนแล้วกันนะ ครับผม อ่ะได้ได้ได้ เข้าข้างในแล้วปล่อยข้างนอก นะฮะ
อันนี้ไม่ผ่านเซ็นเซอร์
อายามาเซสองที่ครับสุนัขสุนัขหนึ่งคนหนึ่ง ฮะ สามารถพาสุนัขเข้ามาได้เหรอครับ ฮะ ต้องให้อยู่กับเจ้าของนะครับผมตอนมาที่นี่นะซึ่งอยู่ยังไงอยู่ในความควบคุมดูแลเลยใช่ไหมครับ พาไปที่โต๊ะได้หรือว่าอ๋อโอเค ได้ครับไปครับจูเนียร์ลุกลุกลุก come on come on ไปลุกลุกไป ลุกลุก รบกวนด้วยครับพี่ผมให้พี่เป็นเจ้าของวันหนึ่งนะฮะดูแลด้วยนะฮะก็คือจริงๆแล้วตอนนี้พี่ยุ่งรออยู่ด้านนอกนะฮะเขาบอกว่าให้รอเข้ามากินพร้อมกันแต่ว่าผมรอไม่ไหวแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเข้ามาชิมก่อนแล้วกันเพราะว่ากลิ่นที่นี่เข้ามาแล้วหอมยั่วใจมากๆเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้แล้วมันน่ากินขนาดนี้ครับพี่โจเนียโชว์ตัวก่อน นี่นะครับผมร้านคุณพี่นี่สามารถพาสุนัขได้
ได้ค่ะเราเอ่อสามารถอนุญาตให้เอ่อน้องหมาเนี่ยเข้ามาในร้านได้ก็คือแต่ถ้ายังไงเนี่ยอาจจะรบกวนว่าขอเป็นแบบที่ตัวค่อนข้างเล็กหรือถึงปานกลางนิดนึงเพราะว่าถ้า
ครับผม อย่างอย่างไซส์นี้ถือว่า
ก็ปานกลางอะค่ะค่ะก็ยังพอเข้าได้ถ้าสมมติว่า
ปานกลางยังพอเข้าได้นะ ไซส์ใหญ่
เอ่อน้องก็คือสามารถเอ่อนั่งอยู่กับเจ้าของที่โต๊ะอะค่ะแล้วก็คือ
อื ม
เอ่ออาจจะไม่ได้ส่งเสียงดังมากก็คือเราก็อนุญาตเข้ามาได้อะค่ะ
ครับผมแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดว่าสุนัขของเขาเป็นไซส์ใหญ่อะสามารถมาได้แต่ต้องควบคุมดูแลให้อยู่ป่ะหรือว่า
ค่ะใช่หรือถ้าไม่งั้นก็อาจจะผูกไว้ด้านด้านนอกร้านก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
ด้านนอกได้นะครับผมพี่ครับแต่ก่อนจะเข้าเรื่องเมนูอาหารกันนะผมรู้สึกว่าที่นี่หมอกเยอะมากเลยนะฮะ
อ๋ออาจจะเป็นเพราะควันเอ่อซุปของเราหรือเปล่าคะที่กำลังจะนำเสนออยู่เนี่ยค่ะ
เออ อ๋อ กำลังน่าทานเลยนะครับคุณผู้ชมและเรียกว่าควันเยอะมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นหม้อต้มแบบสดๆจริงๆตรงนี้นะครับผมอ่าไม่ต้องใส่ไปมองผมไม่เห็นไม่ต้องเป็นไรนะมองควันแล้วแล้วก็ดมกลิ่นไปนะคุณผู้ชมครับอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ อ่า
ช่วยแนะนำนิดนึงครับเมนูอาหารของที่นี่ฮะมันเป็นแนวไหนฮะโนบุ
ค่ะ ค่ะเอ่อ อันนี้ก็คือเอ่อร้านเราเนี่ยจะเป็นสไตล์เอ่อญี่ปุ่น mix กับเอ่อไต้หวันนะคะ
ญี่ปุ่นกับไต้หวันนะฮะ
ค่ะ mix กัน
และในส่วนของน้ำซุปที่ควันกำลังขึ้นอยู่นี้นะทำไมมีมาถึงสองหม้อเลยครับพี่ครับ
ค่ะเอ่อทางร้านเรานะคะก็คือจะมีน้ำซุปให้ทั้งหมดเอ่อทางร้านเรามีทั้งหมดสี่ชนิดค่ะ
สี่ชนิดนะฮะและในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในการที่เราเราจะลงไปในหม้อนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะทานเป็นบุฟเฟ่ต์ก็คือ all you can eat นะคะมีทั้งตัวนี้ก็คือจะเป็นเนื้อหมูเอ่อตัวต่อไปก็คืออันนี้เป็นเนื้อแกะค่ะเอ่อ
ครับ ครับผม เนื้อแกะนะครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือนำค่ะนำเข้าจากออสเตรเลียนะคะ
สีสวยงามมาก ว้าวแกะออสเตรเลียนะฮะอื
ค่ะ ค่ะ
อ
อ่าตัวถัดไปก็คือเป็นเนื้อวัวก็
เนื้อวัวนะฮะ
เช่นกันก็คือนำเข้าจากออสเตรเลียเหมือนกันค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าวัตถุดิบคุณภาพจริงๆที่คัดสรรมานะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะอ่าถัดไปก็คือจะเป็นเอ่อเนื้อไก่สไลด์ค่ะ
ฮะ เนื้อไก่ก็สไลด์มานะครับ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ถัดไปก็คืออันนี้จะเป็นเอ่อปลาแซลมอนค่ะ
อืม ว้าว
ค่ะ
ทานแล้วฉลาดนะครับวันนี้นะ
<laughs> ได้ค่ะอันนี้จะต่อตัวต่อไปก็คือจะเป็นปลาหมึกสไลด์ค่ะบุฟเฟ่ก็คือจะมีตัวเอ่อซูชิให้ด้วย
ซูชิให้ด้วยนะครับผม
แล้วก็จะมีเซตผักให้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาแบบเมนูบุฟเฟ่ต์ครับพี่มีบริการไหมฮะ
อ๋อมีค่ะก็มี à la carte ก็คือแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเลือกรับประทานแบบไหนนะครับผมมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แหม่ น่าทานมากคุณผู้ชม เนื้อนุ่มมากครับผม
ต่อไปก็คือว่าตัวซุปสุกิยากิอะค่ะ
ครับ
ก็คือว่าเราจะมีตัว
ไข่ออร์แกนิก
ไข่ไอคอนิกอะค่ะเป็นสามารถก็คือใช้เป็นน้ำจิ้ม
ครับผม
กับตัวซุปสุกิยากิอะค่ะตัวสุกิยากิเนี่ยมันจะมีรสชาติค่อนข้างเค็มกับหวานนิดๆคือพอเวลาจิ้มกับตัวไข่เนี่ยมันก็จะคือจะพอดีกัน
อือฮึ ครับ พอดีนะฮะเรียกได้ว่ากลมกล่อมนั่นเองนะถือเป็นน้ำจิ้มแบบสูตรใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่แล้วนะฮะ จะบอกได้เลยว่าปกติไข่ทั่วๆไปนะที่ผมเคยทานจะแบบ มีมีกลิ่นคาวมานะแต่พอว่าเป็นไข่ออร์แกนิกนะ
ค่ะ
จิ้มพร้อมกับว่าเนื้อที่ลงไปลวกในน้ำจิ้มของสุกิยากิแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันกลิ่นคาวไม่มี แล้วมันจะมีรสหวานปนเข้ามานะครับผมบวกไปกับว่ารสของน้ำจิ้มอ่ารสของน้ำซุปสุกี้ยากิเนี่ยนะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
จะเค็มๆส่วนสุดท้ายก็คือกลมกล่อมอย่างที่พี่เขาว่าจริงๆครับคุณผู้ชมฮะ จูเนียร์ครับจูเนียร์ครับฮึบเฮ้อ อื้อหือ อันนี้คืออะไรครับทำไมมันหน้าตาแปลกขนาดนี้มันอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกเอ้ย
อันนี้ก็ ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวลูกชิ้นกุ้งสดกับลูกชิ้นหมูสดอะค่ะ
โอ
อันนี้ก็คือเป็น
้เป็นลูกชิ้นนะ
ค่ะเป็นสินค้าแนะนำของทางร้านนะคะ
ทำไมมาเป็นกระบอกอย่างเงี้ยครับพี่
ค่ะก็คืออันนี้เนี่ยก็คือจะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ
ครับ
ปรุงได้เองเลยนะคะ
อะไรครับจูเนียร์ จูเนียร์งอนแล้วนะฮะทนไม่ไหวฮะในกลิ่นความหอมนะครับผมแล้วก็ความน่าทานของที่ร้านนี้นะฮะ
ค่ะ ถ้าสมมติว่า ลูกค้าท่านใดสนใจคืออาหารประเภทชาบูนะคะก็คือว่า
ครับ
สำหรับสาขานี้เนี่ยเราก็คือให้สิทธิพิเศษเฉพาะเฉพาะสาขานี้นะคะก็คือสามารถให้นำน้องหมาเข้ามาได้ด้วยนะคะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเราจะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ครับ อ๋อเปิดช่วงเย็นเท่านั้นเองนะ
ค่ะแต่ว่าหมายถึงถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็เปิดทั้งวันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม้
ครับ โอ
ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็มาได้แต่เช้าเลย
ค่ะแต่ว่าถ้าสาขาอื่นเราก็เปิดตั้งแต่สิบเอ่อสิบโมงเช้าเหมือนกัน